นี่นะครับ
เห็ดบดสุบจ้านั่น
นี่ครับ
หลังเขียวเนาะ
หลังเขียว นะครับ
คักบอยวิน
คักคักคักจัง
โอ้ยมีเป่งกับคักขนาดเลยมื้อนี้คือมาแบบทะลุหุ่นเลยถึงคนไปเนาะมื้อนี้เนาะ
เบิ่งเห็ดบดเห็ดบดก็ได้ค้อนเดียวครับ
คุณเนาะ
ครับเอาใบใหม่ออกก็สิประมาณนี้ครับ
ก๋วยบักไงเลยหน่อยวิ
นะครับเอาลงมาแล้วโอ้ยไข่ หนึ่ง
เตรียมผอมห่างไม้หน่อยพี่มือไม้ ทางไตก็จะเป็นไข่ล้วนๆจ้ะ
เดี๋ยวนะครับจะ ทางพีอีกบ้าง สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพญามิยายพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพอกันกับบานวินกันหนึ่งนะครับวันนี้บ่ได้ลงน้ำน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
วันนี้พาเขาป่าครับมาน้ำปลาสี่ป่านี่พิกัดป่าบันสังหอมตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้วันที่อะไรน้องหนึ่ง
มื้อนี้ก็ตรงกับวันจันทร์เนาะจ้าตรงกับวันที่19จ้าเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2567จ้า
ไปลุ้นกันเบิ่งครับเขาป่าบันสังหอมสิได้หยังแหน่มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ามาหาของป่าหน่อยวินเนาะ
ไปครับ
จ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็มาเบิ่งค้อนสี่ก่อนนะครับ หรือว่าค้อนกอเปียงนี่แหละครับมาเบิ่งหยังน้องหนึ่งในนี้
เห็ดบดผู้ใดวิน
เห็นแล้วบ่น้องหนึ่ง
เห็ดบดรุ่นสูบและน้องหนึ่งว่าเนี่ยเบิ่ง
ไปเบิ่งครับสิเป็นรุ่นซ้ำใดครับ นี่นะครับ
เห็ดบดสุบจ้านั่น
นี่ครับหลังเขียวนะครับบ่แม่นว่าหลังดำเนาะ
หลังเขียวเนาะ เกิดบังหันนี่เนาะไอ้วินเนาะ
ทองครับบ่แม่นนั่นแต่ว่าหลังเพิ่นนี่เขียวอยู่แล้วครับ
แม่นทอง
รุ่นนี้เหมาะแก่การซุปเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เอาไปต้มใส่ปลาที่เฮาหามาแบบเมื่อวานนี่แหล้วน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ซุปครับ
บ่แห้งน้อยวินเนาะเป็นเห็ดกำพืชเนาะ กำสุบพอดีจ้ะ เป็นสันอยู่ทางไต
สิหาไปเรื่อยๆแล้วครับ ไปหาเบิ่งเบานำบ่จักมื้อนี้ หน่อไม้หน่อมีนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ก็ถ้าลุ้นเบิ่งครับสิได้หยังมานหยังแหน่มื้อนี้
ตัวนี้แข็งเลยวินตัวนี้ปล่อยไว้
แข็งปล่อยไว้น้องหนึ่ง
พี่เอาตัวพี่ สุบแล้วนี่
นะ
สุบหน่อยเนาะ
สุบหน่อยหนึ่งหาเบิ่งอีกครับ
จ้า
นี่ดอกอ่อนเพิ่นบ่น้องหนึ่งนี่
แม่นจ้ะโอ้ช่วงนี้เพิ่นแห้งเบิดได้วินนี่
นี่ครับเห็นบ่
เพิ่นอยากเกิดอยู่ได้นี่
แห้งเนาะ
แม่นพี่
นะครับ มาจนหอดทับงัวนะครับ ผม ทับงัวทับควายนะครับแถวนี้
โอ้ยมาหังเห็นหังมดแดงพี่น้องเอ้ย
พอห้างมดแดงนะครับอยู่เถียงทับพอดี
น้องนึงทดสอบเบิ่งเรียบร้อย
แต่ว่าอุปกรณ์บ่ได้เอามานะครับมื้อนี้ใส่อยู่เถียงทับเพิ่นนี่แล้วนะครับ
น้องนึงยืมแน่เด้อ
<laughs> จังสีอันนี้ไงนะครับห้างมดแดงครับ
เสียหายเด้อ โอ้ยไข่
โอ้นะครับ ผมเทศเบิ่งแล้วหันไข่ใหญ่แห้งนะครับ
น้องนึงก็บ่กล้าแย่แห้งเลยวินจ้ะเป็นเหีย
หนึ่งแง่ นี่แหละครับสิแง่แบบพิธีเก่าๆให้เบิ่งเพราะว่าแป้งบ่ได้มานะครับมื้อนี้
มื้อนี้แบบสู้ชีวิตแห้งเนาะจ้ะเนาะ
ว่าสิมาหาเบิ่งเฮ็ดกับเบิ่งเบานะครับ
เขาว่านี่วิน
เอาแง่เบิ่งหนึ่ง
เขาว่าอะไรนี่ คุณน่ะโอ้ย เป็นเม็ดปีย่างดีคุณน่ะ
โอ้นะครับเห็นบ่ครับ ไข่
ลงบ่เนาะ นี่เป็นไข่ใหญ่เลยเนาะ
แม่น
คุณน่ะ น้องนึงจะเอาหัวซุกเลยบ่
โอ้นะครับ
ป๊าดโถ
ดึงเข้าไปอีกจักหน่อยให้เบิ่งนะครับ
โถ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  คุณน่ะโอ้ย
ไข่
โอ้ย
ถึงไข่ถึงเป็นเปงเป็นนางเปงนะครับ นี่เพิ่นเอิ้นไข่ห้างนางพญานะครับ แม่นบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะโอ้ยเฮียซะเนาะ โอ้ยเอ้ย โอ้ยเฮียเฮียเฮีย อย่าแต่เพิ่นเฮีย หมดกัดเจ้าของก่อนละบัด
โอ้โหคูลงมาน้ำใหม่มันสาวเลยนะครับ
โอ้ย เฮียครับเฮีย
เดี๋ยวจังลงไปเบิ่งมีเห็นหลายห้างอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ห้างบ่สูงเนี่ยนะครับพี่น้องอยู่กกบกม่วงนี่นะครับ นี่นะครับ แตกเบิดแล้วบ่น้องหนึ่ง
ยังได้ไอ้วิ่งยังอยู่พวกนี้ซื่อๆมื้อนี้คือมาแบบทรหดเลยสนไปเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ย
นะว่าสิมาเบิ่งเฮ็ดบดเฮ็ดบดก็ได้ค้อนเดียวครับ
คุณมาพ่อใหญ่พ่อใหญ่
บ่ทันเบิดเลยครับนี่
เอ้ย
เครื่องหนึ่งเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
เดี๋ยวจังไปเอาอีกครับเพราะว่าห้างเพิ่นใหญ่ยานเพิ่นเฮียถิ่มนะครับ พุ่นนะ ไข่มดแดง สาวออกบานนี้ครับ ไปเทไว้แล้วน้องหนึ่งมาเอาอีกรอบสองครับห้างนี้กกบุกม่วงเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้าเลย
ได้แล้วน้องหนึ่งเหลือหลายอยู่
โอ้ ยิกงานี่เพิ่นเนาะ
นะครับ
งาเพิ่นเอามาเฮ็ดหัง
อันที่สองครับ
แบบดิบๆเลยมัน
เปลี่ยนสไตล์ใหม่นะครับ
คือจังเพิ่นไตมันมืนหน่อยวินเนาะ
ต้องสิ แมน ผ้าเศษผ้าดำเพิ่นนี่แหละนะครับ โอ้ย ตัวนี้ก็รอบที่สอง รอบแรกก็มาน้องนึง มาเทใส่กัน ห่างเดียวเลยครับนี่ นะ นะครับ ไข่มดแดงทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนนะ ไข่สมบูรณ์เต็มที่เลยนะครับ เบิ่ง แต่ไข่ใหญ่ครับ ครับเอาใบใหม่ออกก็สิประมาณนี้ครับ
กล้วยบักไงเลยเนาะไอ้วินเนาะ จะได้ใส่วิธีโบราณละล่ะไอ้วินเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาแป้งมานำเนาะ
อาน้ำกวนนะว่าน้องหนึง
เอาน้ำกวนแม่เพิ่นจังก็บ่ได้ตายได้หยังเนาะ
แม่น ใส่ คุหน่อยนี่เลยนะครับ ใส่น้ำสะอาดลงไป วิธีนี้ สำหรับ เด็กรุ่นใหม่อาจจะบ่เคยหูเนาะน้องหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วก็สิเทไข่มดแดงซุ่มนั้นลงนะครับ แล้วก็
กวนแม่เพิ่นออกไข่เพิ่นสิอยู่ทางใต้เนาะ
แม่นก็หาผามาปั่นมัน แม่เพิ่นก็สิจับอยู่ น้ำผาบ่น้องหนึง
จ้า
เทลงซอยกันบ่วัน
จ้า เอาวินเอา
จับคนละส่วน
เทลง
เทลงดาว
นั่นละ
อันตอนวิธีโบราณนี้ยากแน่จักหน่อยนะน้องหนึง
แม่นจ้ะ
หมุนหมุนแนวนี้เลยบ่วัน
หมุนเลยติดเด้อติดน้ำมือคนมานี่ก็สิเป็นแม่เพิ่นน้อยวินเนาะ
แม่นนี่ก็ถือกน้ำนี่ก็สิสลบเลยครับมดแดงนี่
แม่นแต่ก็บ่เป็นหยัง <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็ฝืนข้าวเดียวเนาะ
แม่น
นะ
แต่ว่าขอเสียแนวนี้เก็บบ่ได้ดนปานใดเนาะน้องหนึ่ง
เก็บบ่ได้เนาะไอ้วินเนาะไปหอดก็ต้องเฮ็ดกินเลยเนาะ
แม่น เกือบไปเฮ็ดกินเลยครับแรงยามแลงหรือว่าใส่ตู้เย็นไว้ก็อาจสิได้อยู่
พอดีละน้องหนึงก็สิไปหักหน่อไม้ใส่พอดีนี่ไอ้วิน
แม่น เห็ดบดเฮาก็เอาไปซุปแลงมา
เฮ็ดบดซุปเฮ็ดบดบ่ยากไอ้วินตากไว้ก็ได้เฮ็ดบด
เห็ดบดก็ได้ซุปหนึงนะครับหาจนวิ่งคือกัน จนว่าสิพามาเบิ่งอันเบ้าอยู่นี่นะครับ
มานำหากล้วยเบาพอห้างมดแดงจ้ะพี่น้องมัน
แม่นผมว่าสิเอาแป้งใส่กระเป๋ามานำอยู่ครับมื้อเช้าพัด เพราะว่ามาทุกเที่ยวบ่เคยมีไข่ใหญ่เนาะ
บ่เห็นเนาะไอ้วินเนาะแม่น
แม่นได้ผ้ามาแล้วครับ ก็หมุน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 แนวนี้แล้วนะครับ
นี่แม่เพิ่นก็สิมาติดจังสีน้อยวินเนาะ
แม่นนี่ครับ
ก็สั่นไข่เพิ่นออกจ้ะ ก็หูดแม่เพิ่นออกไปให้เพิ่นไข่ต่อ
แม่ เพิ่นสลบเนาะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแห้งเนาะดิ
แม่น
กำลังฝืนละงองละแงงขึ้นละ
นี่นะครับ ก็แนวนี้ก็สิได้ไข่ แม่เพิ่นก็สิได้ไปไข่อีกเนาะหนึ่ง
แม่นจ้ะแม่น
นี่แหละนะครับ วิธีโบราณนะครับ แต่ มาวินเป็นเด็กหน่อยแม่พาเฮ็ดแนวนี้เนาะครับ นี่ใส่ผ้าปั้นแนวนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้ะจนเป็นเปียงก็มีเลยนะ
มดแดงก็ติดอยู่นั่นจังซี่ครับ
แต่ว่าก็สิมีมดแดงเมื่อนำแน่เนาะพี่น้อยวินเนาะ
แม่นไข่เพิ่นก็สิเหลือ อยู่ในนี้นะครับ จมอยู่นี่ครับ นี่ครับวิธีนะครับเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ หมุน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 แนวนี้ มดแดงมันก็สิติดมาอยู่น้ำผา
ทางใต้ก็จะเป็นไข่ล้วนๆจ้ะ
นี่ก็เป็นวิธีภูมิปัญญาชาวบ้านอีกวิธีหนึ่งนะน้องหนึ่ง
แม่น
คือสมัยตะกี้บ่ทันหูใส่แป้งใส่หยังเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็ราคาค่อนข้างแพงบ่จักนะครับตะกี้สมัยโบราณ
แม่น
เขาถึงยากเนาะน้องหนึ่งตะกี้
แม่นจ้ะ
มาเบิ่งห้างที่สองครับ
มดแดงกัดแล้วค่ะมดแดงกัดแล้ว
เหมือนสิมีไข่บ่ห้างนี้
ที่นี่ก็โมพนี่อยู่ เอ้ย
ใส่ได้หนึ่งไข่
เดี๋ยวไอ้วินเดี๋ยว ไม่ฝากไม่ฝาก เป็นเย็น เหียอื่นลงหนีซะนะ
นะครับไหลลงมาอยู่ ห้างยาวห้าง ใหญ่ห้างยาวน้องหนึ่งห้างนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
หนึ่ง
ขาแข็งหน่อยวินเนาะ
ไข่ใหญ่แห้ง
ปุ่น มันขาวๆเลย มันนี่บ่พร้อมปานใดมื้ออื่นนี่ต้องพร้อมเนาะ
นะครับ อ่ะจึงเบิ่งบัดเอาลงอีกเนาะ
จ้ะ
อ่ะเอาลงบ่หนึ่งบาท
เอาลงเขาจะเอาลงก่อน สุดยอดแฮง แฉบแฉบ
<laughs> นี่นะครับคันบ่มีแป้งเนาะเจ็บโตเนี่ยจักหน่อยครับ แสบๆคันๆ
เป็นไงวิน
นี่แหละเพิ่นว่า แสบๆคันๆเท่ามดกัด
อุ้ยเจ็บแฮง
โอ้ยเพิ่นนะครับไข่เพิ่น เดี๋ยวจึงอันนี้เบิ่งบ่ชัดเบิ่งตอนเทเลยนะครับ
เปลี่ยนหลายหลายวิน ใช่ล่ะคือบ่
นะครับ
เปลี่ยนกับเพิ่นปล่อยเพิ่นไปไปเลยไอ้วินบ่เป็นหยังเนาะ
เปลี่ยนก็มีอยู่ตรงนึง
เปลี่ยนก็มีแต่ว่าปล่อยเพิ่นเลยเพราะว่าน้องนึงแปลง
นะครับเก็บใบแห้งเพิ่นออกแล้วก็สิ นี่ครับไข่มีแต่ไข่มดแดงนะครับนี่ นะนี่ก็ ถ้าห้างนั้นแม่เพิ่นอันนี้เนี่ยก็มาเอาตัวในคู่หน่อยนี่ออกนะน้องนึง
ตัวนี้โบราณของแท้เลย
นี่นะครับ การเอาชีวิตรอดในป่าถ้าเห็นแนวนี้ก็เอาไปใส่ได้นะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ กินสดๆนี่ก็โปรตีนสูงนะครับสำหรับบางเทื่อลงป่าลงหยังเนาะ
แม่น
มีเลยครับคือบาง หม่องเพิ่นเฮ็ดเป็นแบบว่าอยู่ในป่าใช้ชีวิตในป่าครับ
แม่นจ้ะ อุ้ย ยังอีกได้ตัวอยู่ในพระถาดอีกหน่อยวินเนาะ บัดสิเอาอันนี้ก็จังเทน้ำออกหน่อยวินเนาะเพราะว่าสิได้เอามาใส่อีกอยู่จ้ะ เนี่ยแบบไข่ ทุกไข่มีคุณค่าได้เนี่ย เอาตัวนั้นมาเทใส่ก่อน อันยามนั้นจังเอา คุณนะอุ้ยแต่เต็มปุกนี่ได้อยู่ดอกเคิงโหลนึง
<laughs> ตัวนี้ห่างที่สองเอาเทใส่ไว้ครับ ไปแย่วงอีกบันน้องนึง
จ้า
ต่ำๆนะครับดีไว้ให้น้องนึงเอา ไม้ทางกันเลยนะครับ นะครับ
คักบอยวิน
คักคักคักจัง
โอ้ยมีเป่งกับคักขนาดเลย
ไม่เปลี่ยนกันไล่ปะ
มีเป่งร้ายเนี่ย
นะครับเอาลงมาแล้วโอ้ยไข่
น้องนึงที่เทสนามไว้แล้วบาทเนี่ยวินไปแย่เอาอีกข้างหนึ่งก็จังไปบุ้งไปหักเอาหน่อไม้งามๆเนาะ
แมน ครับคือกันครับคุณนะ
งามแฮะ
เอามาเทจมูกขึ้นไว้น้องนึง เป็นแย่อีกบาน เอามาอีกแล้วน้องนึง
มาอีกแล้วได้จากห้างหนึ่งหูขาดพอดี
ผมข้าจะกวนไข่อยู่กันครับ
อุ้ย
กวนไข่ในน้ำนี่ได้ครับมันเป็นกวนไข่คน
เอาห้างนี้ก็สิเด็
เอาเทลงน้ำกันเลยน้องนึง
ละมือ เตรียมผอมห้างไม้หน่อยพี่มือไม้เนาะ
แม่น
คุณนะ คักแห้งจ้ะคักแห้ง
ใหญ่มาพี่น้องนึง
ผมคนลงก่อนนะพี่
ใบบักนัดกวนเลยประวัน
หวนเลย
ผาเอาออกหรือว่าผาว่างั้น
เพี้ยนผาอยู่พุ่น <laughs> เดี๋ยวจะเอามาไหม
นะครับเป็นกระสิติดกันแนวนี้ครับ
อุ้ยสะบัดออกเลยตอนแล้วเนาะ
เห็นบ่ เป็นกระสิขึ้นไป
ที่ไม่เปงเนี่ยก็เอาไปเลย
ต้นเพื่อนที่เก่านะครับ
เงี้ยจ้ะ
กวนน้องนึงกวน
ที่สำคัญนี่มดแดงนี่แย่แล้วอย่าเอาไปใส่อันเป็นพระถาดเล็กแล้วก็เอาไปใส่ตากแดดน้อยวินเนาะแม่เพิ่นสิตาย
แม่นครับ
น้องนึงว่าบ่สูมือน้องนึงดอก
เอาเบิ้งเอามือเบิ้งหนึ่งเนี่ยเลย
นั่น บ่ต้องคนเลยเด้วิน
ก็มือขึ้นมาเลยเนาะ
แม่นเพราะว่ามือเพิ่นนี่สิเหนียวก็มือคน น่ะ จังไหวนี่พุ่นน่ะ โอ้ย มาสิสด คบเปาะคบเปาะแถมนี่
นี่ครับก็สิประมาณนี้จังไปเบิ่งบัดเอาออกพุ่นเนาะบัดเนาะ
แม่นจ้าว่าสิได้เต็มปุกบ่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
เมื่อกี้แม่ก็สิพาเฮ็ดแนวนี้ละ บ่มีแป้ง
น้องหนึ่งมาจะขี้พ่อแม่นะครับจะเป็นเด็กน้อย ป้าเฮ็ดแนวนี้แล้วนะครับ แล้วน้องหนึ่งบัน
เดี๋ยวได้วิน นี่ละพอได้เกียงใส่หน่อไม้ละ พี่ น้องนึงอ่อนซ่อนไข่เพิ่นเลย เนี่ย เฮ้ย เกือบเต็มอยู่บ่จักน้องนึงวะเนาะ นะ มื้อนี้อุปกรณ์บ่ปานใดมือใหม่จังเฮ็ดใหม่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น นี่เอาสูตรโบราณเลยครับ
มื้อนี้โบราณของแท้เลยจ้ะ
สูตรคนป่า <laughs> นะครับสูตรคนป่าคนดงเอาไปใส่กับบ่ผิดนะครับ ใส่ภูมิปัญญา ชาวบ้านนี่แหล้วนะครับ นี่น้ำออกแบบนี้ อันสุดท้ายเฮาแล้ว เนี่ยนี่อาจจะมีแม่ติดไปเนี่ยเล็กน้อยเนาะน้องหนึง
แม่นจ้ะบ่เป็นหยังทำนี่
แต่ก้อยก็มีรสชาติเปรี้ยวใส่กันหรือว่ารสชาติส้มใส่กันครับ
โอ้ยแย่เท่าไหร่ไอ้วินข้าวเดียวเนาะ
แม่น
ถือมองเพิ่นมีเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นแต่ถือมันบ่มีหยังหาแย่ก็มีแต่ไข่ฝาไข่อันนี้แหละครับ
แม่นจ้ะแต่ว่าน้องนึงก็ไอ้วินนี่แย่เอาแต่ไข่ใหญ่ๆเพิ่นเนาะ จ้ะนะ สุดท้ายเพื่อนเป็นตาหักเพิ่นว่า โอ้ย
เต็มปุกเกือบเต็มแล้วน้องหนึงเนาะ
เกือบเต็มปุกจ้ะ
ประมาณ
โอ้ย
จะขีดน้องหนึงนี่
ว่าได้อยู่ดอกเกือบ5 ขีดอยู่ดอก
เกือบเครื่องโลอยู่เนาะ
จ้ะ อ้าว
ใส่กระตาเฮ็ดกลับไปเอาหน่อไม้เนาะครับในบ้านมัน
ของป่า
ไปเอาหน่อไม้อยู่หน้าพุ่นเนาะน้องหนึง
แม่นจ้ะ
อยู่หน้าอยู่ไฮ่พุ่นล่ะครับ
ของป่าเฮาก็ได้เป็นไข่มดแดงกับเห็ดบดหน่อยวินมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ เห็ดบดดิซุปหนึ่งนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าไข่มดแดงเนี่ย
ไข่มดแดงนี่เทิงก้อยเทิงแกง
เทิงก้อย <laughs> ไป
ไปจ้ะ
พอกันอีกเทื่อนึงอยู่กอหน่อไม้พุ่นล่ะครับบ้าน
จ้ะ
มาหอดกอหน่อไม้แล้วนะครับเที่ยงนาหน่อย ซอยเดิมเฮานี่แล้วนะครับ
มาเบิ่งไอ้วินมาเบิ่งนอน
ใช่แล้วน้องหนึ่ง
นอนนี่บ่แหนงนี่บ่เดิมได้พุ่นน่ะ
พอเอาหรือวะ ใช่ละ
พี่เด้งามๆเลยพี่
อุ้ยพุ่นนะครับ เดี๋ยวนะครับสภาพโดยรวมกอหน่อไม้เนาะ อ่ะเอาอันใดก่อนน้องหนึ่ง
พี่ไอ้วินมาอันพี่ก่อน
แกงใส่ไข่มดแดงแซ่บๆซุปเห็ดบดทางเบิ่งมื้อนี้ มือไปถือพักแล้วน้องหนึ่งอัน
สิฮักไทยน้องนึงบ่
อาจจะ นี่แหนงนี่เฮามาเอาบ่ทันโดนปานใดเนาะน้องหนึ่งเนาะก่อนนี่เนาะ
แม่นจ้ะ แต่ก็ยังงามคือเก่าเอาตัวนี้ตัววินหักตัวนี้
หน่อใหญ่แหนงใหญ่ แหนงอวบขนาดครับ
นี่หยางงามๆเลยเนาะ ตัวนี้จังไปสมเอาอีกตัวอ่อนเพิ่นน้อยวินเนาะ
แม่น อย่างที่สามมื้อน้องหนึ่งมื้อนี้
มีอย่างที่สามเลยจ้ะ แต่ว่ามุกแห้งนะมื้อนี้เนาะงามแห้ง
แม่น
เอ้ยฟังเสียง อุ้ย ดูนะ
สอมออกน้ำน้องหนึ่ง
จ้ะ
อาจารย์ปีบาน
นี่ก็แม่นเลย คุณน่ะ จังได้จังหางแท้ เดี๋ยวจังสมที่หลังเนาะ คุณน่ะ
ทางพี่อีกบาน รุ่นนี้ปอกง่ายอยู่เลยนะน้องหนึ่ง
โอ้ยปอกง่ายดิ นี่รุ่นนี้แห้งง่ายนี่ พูด รุ่นใหญ่ๆนี่ ง่ายแห้ง เอาข้าหยัง
<laughs> ลกหยาก
ข้าหยังเนาะ
หักเอามันให้ลกน้องหนึ่ง หักก็จะถือคอเพิ่นเลย หักหน่อไม้มันนี่จนสิดับคอเลย สิไปลกเอาอยู่
บ่ถือมองบ่ถือมอง นี่ พูดไอ้วินเอาตัวใหญ่ๆขึ้นมา
จังได๋น้องหนึ่ง
ดีนะ ไปแกงแล้วละไอ้วินหวาน พี่
เป็นตาแล้วบ่น้องหนึ่ง
เป็นตาละ
นี่ครับมาเบิ่งกอนี่ตั้งแต่น้องหนึ่งหดน้ำไว้พุ่นครับ ผัดบ่ปงนะครับหดน้ำเสียเดียวบ่มีเวลามาเบิ่งปานใดเนาะครับนี่ ก็มีแน่อยู่ว่าน้องหนึ่งในนี้
นี่แน่อยู่เดี๋ยวน้องนึงจะสิฮักตืมกันไปอยู่จักหน่อยเลย
พุ่นนะครับ แหนงนี่อยู่ไกลน้ำนะครับ นี่พ่อแม่พี่น้องมีเวลามีพื้นที่ก็มาตัดออกไว้แนวนี้นะครับ นี่ ปลูกไว้ตัดไว้ให้เป็นแนวนี้แหละครับ นี่ก็สิมีไดน้ำไว้นี่ ก็มีเวลาก็มาหดเอานะครับอยู่ในสวนใน ให้ในหัวเฮานี่แหล้วนะครับ ผม มาเบิ่งผลงานของป่ากันเลยนะครับมื้อนี้ครับ ผม สำหรับวันจันทร์ที่19 กุมภาพันธ์ 2567นี่นะครับ
19เลยพี่ <laughs> มาเบิ่งเลยจ้ะ
19บ่มื้อนี้นึง
19
นี่นะครับอย่างแรก
ผลงานอันแรกของเฮาเป็นเห็ดบดสุบน้อยวินเนาะหลังๆเขียวอยู่จ้ะ
แม่นี่ครับได้ซุปหนึ่งนะครับ แต่ว่ากันตัวทองน้ำดำนั่นเห็นหลายอยู่ครับบ่เอาน้องหนึงมันแข็งเนาะ
แมนจ้า
นี่ครับลักษณะพอดีซุปเพิ่นก็ทองเป็นแนวนี่กำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหนึ่ง สำหรับเห็ดเหมาะแก่การซุปนะครับ
นี่จ้ะเพิ่นยังเด่งเนาะค่ะแต่ถ้าตัวใดเพิ่นแข็งนี่จะเอิ่นเป็นกระด้างเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเพิ่นสิกรอบเลยนะครับ อันนั้นก็แล้วแต่ผู้มักนะครับ
แมนจ้า
สำหรับบาวินกันหนึ่งมักซ้ำนี่ครับสำหรับการซุปเนาะ
จ้าได้ซุปหนึ่งอยู่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่นนี่ก็
ไข่มดแดงเฮาจ้างามๆเลยจ้ะ เป็นแบบบ่ได้ใส่แป้งเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นเฮ็ดแบบวิธีโบราณนี่แหล้วนะครับ
แม่นจ้า
หลายท่านก็อาจจะเคยอยู่ครับเบิ่งแล้วก็อาจสิรำลึกถึงความเก่าความหลังอยู่เนาะ
แม่นจ้าอย่างที่สามเฮาจ้าเป็นหน่อไม้กิมซุ่งเนาะจ้าเนาะ
โอ้หน่อไม้ก็ได้ครับ
งามๆเลยหน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆเลย
แม่นครับ
แหนงใหญ่ๆเนาะ เอาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเนาะจ้ะเนาะเข้าป่าเนาะก็ไปได้เฮ็ดบดกับไข่มดแดงเนาะจ้ะแล้วก็พาพี่น้องมาหาหน่อไม้มื้อนี้ก็มันหลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้องมัน3อย่างเลยเนาะจ้ะเนาะทั้งของป่าแล้วก็ของสวนเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอมินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอมินจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าด้วยจ้า
แล้วนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับ สำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดแหย่ไข่มดแดงแล้วก็แวะมาในสวนนะครับ มาหาแหนงหน่อไม้ไผ่กิมซุ่งในสวนเฮานี่มื้อนี้นะครับ ผมก็ผ่านไปได้ดีนะครับ แถมก็ยังมีความหมานอยู่นะครับได้หลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับเมื่อเฮ็ดกินเที่ยงมื้อนี้ครับ หรือว่าเก็บไว้เป็นข้าวแลงอาหารแลงนำก็ได้นะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับ ผม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาวท่านใจก็ขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องไว้นำนะครับ ผม อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้เป็นประจำนะครับ ขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านนะครับ ที่เขามารับชมคลิปจงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยวดขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันมื้อใหม่ครับผม อันนี้น้องนึงทั้งหลังนั่นอีกแหนงหนึ่งนั่น เห็นอยู่วะ นี่อยู่มือนั่น
อุ้ยบ่เห็น
เอาไปเติมกัน